สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND นะครับผมวันนี้มี product ใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น Light Stand Adapter รุ่น แอล เอช ศูนย์ สี่ Light Stand Adapter หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับผม เริ่มจากอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว แอล เอช ศูนย์ สี่ นี่อยู่ในถุงแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีประแจหกเหลี่ยมให้อีกหนึ่งตัวนะครับผม ที่บอกว่าเป็น Light Stand Adapter คืออะไรนะครับ ปกติใครที่เคยใช้ขาตั้งไฟก็จะรู้อยู่ว่านะครับเวลาใส่ขาตั้งไฟเนี่ยมันจะมีเกลียวด้านบนหนึ่งต่อสี่ใช่ไหมครับบางทีเราติดไม้ติดไฟตัวเล็กๆเงี้ยเราต้องมานั่งหมุนเสียเวลาที่การใช้ แอล ศูนย์ สี่ เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อว่าให้เราเนี่ยไปใส่ที่ขาตั้งไฟของเราครับอ่าเนี่ยจะเป็นขา สอง เมตร สองจุดแปด อะไรได้หรือ C stand ก็ได้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตนะครับด้านบนจะปรับองศาได้ ตรงเนี้ยวิธีการล็อกกับตัวขาตั้งก็คือเสียบเข้าไปเลยแล้วก็ล็อกหมุนล็อก ใส่ได้สองด้านเลยนะครับวิธีการใส่เนี่ยเราใส่แบบตรงๆอย่างนี้ก็ได้ หรือใส่แนวนอนอย่างนี้ก็ได้อ่าใส่ได้สองมุมเลยนะครับผมใส่ได้สองมุม ส่วนตัวหัวมันเนี่ยปกติใครที่เคยใช้ขาตั้งไฟก็จะรู้นะครับว่าเวลาเราเอาไฟหรือไม้อะไรต่างๆ ไปใส่ที่เกลียวบนขาตั้งไฟเนี่ยมันจะปรับองศาไม่ได้ เจ้าตัวเนี้ย แอล เอช ศูนย์ สี่ เนี่ยทำให้เราสามารถปรับองศาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ ตรงเนี้ยสามารถหมุนปรับองศาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยการปรับเนี่ยจะมี knob ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ปรับได้ ทีนี้บอกว่าเป็น adapter Quick Release คือยังไง ปกตินะครับเราต้องหมุนเกลียวถูกไหมหนึ่งต่อสี่หมุนไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้วิธีการใช้งานง่ายๆ สังเกตนะครับจะมีปุ่มล็อกอยู่ด้านข้าง ตรงนี้ให้เรากดครับ เราจะสไลด์เพจออกมาได้เลยนี่สไลด์เพจตัวนี้ออกมาได้ ตัวเพจนะครับเป็นพลาสติกตัวนี้มีเกลียวหนึ่งต่อสี่ตรงนี้จะมียางกันลื่นให้ด้วย อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ในชุดจะให้ประแจหกเหลี่ยมมาให้มาเพื่ออะไรนะครับ ตัวประแจเนี่ยสามารถขันตรงนี้ตรงเกลียวหนึ่งสี่บางทีเราหมุนไปเนี่ยไม่แน่นเนี่ยเราใช้หกเหลี่ยมเนี่ยขันให้มันแน่นได้วิธีการใส่ก็ง่ายครับ เราแค่สไลด์เลยมุมไหนก็ได้สไลด์เข้าไปเนี่ยล็อกเลยนะครับเข้าเกลียวเลยอ่ะทีนี้มาดูวัสดุของ แอล เอช ศูนย์ สี่ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกคุณภาพสูงอ่ะ เอ บี เอส คุณภาพสูง ตัวนี้น้ำหนักเพียง หนึ่งร้อย กรัม น้ำหนักเบามากนะครับ การรองรับตัวนี้รองรับน้ำหนักได้สูงสุดที่ สาม กิโลกรัมก็เพียงพอกับไฟตัวไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยใช้งานได้ ตัวนี้ใครที่มีขาไฟอยู่เราต้องการองศาขาไฟได้และเวลาใช้งานเนี่ยถอดได้เร็วๆ สมมติอย่างเงี้ยเราก็ซื้อเพจแยกเอา มีหลายๆตัวเพจแยก คุณเสียบไฟคุณก็เสียบเข้าไป ง่ายๆเลยว่าอุปกรณ์คุณเนี่ยคุณก็ติดเพจคาไว้เลย จะใช้ก็สไลด์เข้าเพจมันได้เลยอ่าใครนะครับที่ใช้งานสตูดิโอมีไมค์มีไฟอะไรบ่อยเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะสำหรับเจ้า แอล เอช ศูนย์ สี่ ตัวนี้ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม